สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสุพรรณบุรีครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นส่งแนวทางมาให้เขามาหลายงวดแล้วครับผม เพิ่นว่าครับผมเนาะเลขล่างเพิ่นครับผมสองตัวมาหนึ่งตัวครับยี่สิบงวดครับผม ผิดแค่งวดเดียวครับ งวดที่ผิดครับ ขึ้นบนครับผมเนาะ ผมซ่อมเบิงเลขเพิ่นมาหลายหลายงวดแล้วครับผม ผมว่าเลขเพิ่นน่าติดตามครับผมเนาะล่างอย่างเดียวครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากสุพรรณบุรีครับผม เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาช่องมาเบิงครับผมเนาะ พา เอฟ ซี ทางช่องมาดูว่า เข้าจริงไหมครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากสุพรรณบุรีครับผมนี่ครับ ส่งแนวทางมาให้ตั้งแต่นู่นครับผมเนาะเก้ากันยาครับผมสองศูนย์สองสามครับ นี่ครับ เลขเพิ่นก็คือว่า เขาดีครับผมเนาะแต่ว่ากะ ของเพิ่นน่ะเป็นล่างอย่างเดียวครับผมล่างอย่างเดียวครับ ขึ้นบนแค่งวดเดียวเองครับผมเนาะยี่สิบงวดครับผมผิดแค่งวดเดียวทำไมผิดครับเพราะว่าเลขขึ้นบนครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วครับเก้ากับศูนย์ครับเด่นล่างครับ งวดก่อนก็เก้ากับศูนย์นะครับ นี่ครับ งวดถัดไปครับ แปดกับเก้าครับนี่ครับ เพิ่นว่ายี่สิบงวดครับผม ผิดแค่งวดเดียวงวดที่ผิดขึ้นบนครับผมเนาะอยากให้ เอฟ ซี ทางช่องลองเบิ่งครับผมว่างวดนี้จะเข้าบ่ครับผมเนาะ จากผู้ใหญ่ใจดีจากสุพรรณบุรีครับผมเปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับผมเนาะเพิ่นอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับผมอำเภอในเดิมบางนางบวชนะครับที่สุพรรณบุรีครับผม ก่อนอื่นครับมาดูนี่ก่อนครับผมเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวก่อนครับเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว เอฟ ที่ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวงวดนี้ให้มาครับศูนย์กับสามครับศูนย์กับสามครับ จับคู่ครับศูนย์ห้า ศูนย์เก้าครับสามห้า สามเก้าครับเน้นที่ศูนย์เก้า สามเก้าครับนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ส่วนส่วน ของคนด่านขุนทดครับ แคปหน้าจอครับ คนด่านขุนทดครับสูตรนี้ก็ถือว่า เดินดีครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับงวดที่แล้วครับสี่บวกหนึ่งครับเท่ากับห้าครับ ลดลงหนึ่งแต้มครับได้สี่ครับนี่ครับได้ห้ากับสี่ครับ เข้าที่ห้าครับผมเนาะห้ามาหลักร้อยครับนี่ครับพูดก่อนได้สองกับหนึ่งครับเลขออกสี่แปดหนึ่งเข้าบนอย่างเดียวครับผมเนาะนี่ครับ ผิดแค่สองงวดเองนะครับ ผิดแค่หนึ่ง สอง สามครับผมเนาะ ผิดแค่สามงวดครับนี่ครับ อันนี้ลงล่างอันนี้ลงล่างครับผมเนาะอันนี้ผิดครับผมนี่ จะถือว่าน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะ งวดนี้ครับงวดนี้คนด่านขุนทดครับ ห้า เก้า แปดครับเอาห้าบวกแปดครับเท่ากับสามครับห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามลดลงหนึ่งแต้มครับเท่ากับสองครับงวดนี้ได้สามกับสองนะครับสามกับสองบนอย่างเดียวครับคนด่านขุนทดครับผม นี่ครับ มาครับผมมาครับเปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับของผู้ใหญ่ใจดีจากสุพรรณบุรีครับผมเนาะ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะเพิ่นว่าสูตรนี้ครับสูตรนี้ที่จะลงคลิปนี้ครับผมเนาะยี่สิบงวดครับผมผิดงวดเดียวครับงวดที่ผิดขึ้นบนนะครับ นี่ครับ งวดนี้เก้ากับศูนย์ครับ ยี่สิบงวดหลุดขึ้นไปบนหนึ่งงวด งวดที่ส่งให้คุณพหัสศูนย์กับหนึ่ง ขึ้นไปบนที่ออก หกศูนย์สามครับนี่ครับ ของเพิ่น ส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะ ของผู้ใหญ่ใจดี จากสุพรรณบุรีครับผมงวดนี้ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์ครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานีไม่ใช่ครับจาก สุพรรณบุรีครับผม จากสุพรรณบุรีครับ จากสุพรรณบุรีครับผมล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับผม เก้ากับศูนย์ครับ เก้ากับศูนย์ครับ ยี่สิบงวดครับผมเนาะผิดงวดเดียวครับ งวดที่ผิดนะครับขึ้นบนครับผมนี่ครับ ยี่สิบงวด หลุดขึ้นบนหนึ่งงวดครับ งวดนี้เก้ากับศูนย์นะครับ งวดก่อนก็เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ครับ แล้วก็แปดกับเก้าครับนี่ครับเลขเพิ่นก็ถือว่า เดินดีครับผมเนาะ เปิดตัวงวดแรกครับ นี่ครับศูนย์กับหนึ่งครับขึ้นบนครับงวดเดียวนะครับเลขออกหกศูนย์สามครับ นี่ครับ ยี่สิบงวดครับล่างอย่างเดียวผิดงวดเดียวครับ ยี่สิบงวด ผิดงวดเดียวครับขึ้นบน ยี่สิบงวดผิดงวดเดียว ลงวันที่ สองทับ ห้าทับ หกเจ็ดครับ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะแคปหน้าจอครับ เปิดตัวงวดแรกครับของผู้ใหญ่ใจดีจากสุพรรณบุรีครับผมล่างอย่างเดียวครับ แคปหน้าจอครับผมยี่สิบงวดผิดงวดเดียวครับงวดที่ผิดก็คือขึ้นบนนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ส่วนของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวศูนย์กับสามครับ ชนกันที่ศูนย์นะครับชนกันที่ศูนย์ครับอันนี้ก็ล่างอย่างเดียวครับอันนี้ก็ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะนี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอนะครับ นี่ครับ กระสุดท่านี้ครับผมเนาะกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ครับผมคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะเพราะว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะสรรหาอาจารย์เก่งๆอาจารย์ดีๆมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ